สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่อง Baby Three V3 ตัว Secret กันค่ะ นี่ค่ะจะเป็นน้อง Secret ตัวนี้นะคะ อันนี้ปอยไม่ได้จุ่มมาได้เองนะคะ ปอยซื้อแบบเลือกตัวมาเลยค่ะ เพราะว่าปอยจุ่มมาเยอะมากๆแล้ว แต่ว่าไม่เจอน้อง Secret สักทีนะคะ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าซื้อแบบเลือกตัวมาเลยดีกว่าค่ะสำหรับพิกัดน้องปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันค่ะ เนื่องจากว่าเป็นแบบเลือกตัวทางร้านก็จะแกะกล่องมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ด้านในจะมีการ์ดน้องนะคะ มีการ์ดกับสายคล้องค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวน้องนะคะ มาเปิดดูกันเลย นี่ค่ะ น้อง Secret หน้าตาน่ารักมากเลยนะคะ น้องจะหน้าตาเหมือนหมี แต่จริงๆแล้วมีคนบอกว่าน้องเป็นหนูค่ะ นี่เป็นน้องหนูสีน้ำตาล ตรงหางก็จะเป็นหางแบบหางหนูแบบนี้นะคะ น้องหน้าตาน่ารักมากค่ะ ติดโบมาแล้วก็มีชุดเอี้ยมใส่มาเลยนะคะ สำหรับชุดเอี้ยมอันนี้สามารถถอดออกได้นะคะ สามารถถอดออกได้ แต่ว่าตรงตัวโบสีแดงอันนี้จะเย็บติดกับตัวน้องเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับโบสีแดงอันนี้จะเย็บติดกับตัวน้องเลยนะคะ ส่วนน้อง Secret หน้าที่ปอยได้มาจะเป็นแบบตากลิ้ง 360 องศานะคะ หน้าผากสีฟ้า แล้วก็เป็นแก้มแมวค่ะ หน้านี้ก็น่ารักมากๆนะคะ แต่ว่าปอยยังไม่ถูกใจหน้านี้มากเท่าไหร่ค่ะ ปอยอยากจะเปลี่ยนหน้าเป็นน้องตาสองสีนะคะ นี่ค่ะ ปอยอยากจะเปลี่ยนกับน้องผลไม้ตาสองสีตัวนี้นะคะ นี่คิดว่าน่าจะเข้ากับน้อง Secret นะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนปอยจะใช้เป็นช้อนสั้นอันนี้เหมือนเดิมค่ะ ต่อมามาแกะหน้าน้อง Secret ออกบ้างนะคะ นี่ค่ะ น้อง Secret น่าจะเป็นหน้าตาหมุน ส่วนน้องตาสองสีจะเป็นตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปอยจะลองเอาตาสองสีใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใช้ช้อนช่วยกดก็ใส่ลงไปได้ง่ายๆเลยนะคะ พอเปลี่ยนตาแล้วดูน่ารักขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ปอยชอบตาสองสีแบบนี้นะคะ กลายเป็นน้องหนู Secret ตาสองสีหน้าผากสีฟ้าแก้มสตรอเบอรี่แล้วค่ะ น่ารักมากๆนะคะ นี่เดี๋ยวใส่หน้ากลับคืนให้กับน้องทุเรียนค่ะ ก็จะกลายเป็นน้องทุเรียนตากลิ้งแบบนี้นะคะ ทีนี้นอกจากน้อง Secret แล้วปอยยังมีสั่งสายคล้องของน้อง Baby Three มาด้วยค่ะ เดี๋ยวมาแกะพัสดุดูกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสายคล้องที่ปอยสั่งมานะคะ มาแกะดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ปอยมีสั่งมาทั้งหมด 3 เส้นนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของแถมจากทางร้านค่ะ มาดูที่สายคล้องกันเลยนะคะ สำหรับสายคล้องจะมีเส้นสั้น 2 เส้นนะคะ เป็นสีขาว แล้วก็อันนี้สั่งมาเป็นสีรุ้งค่ะ น่ารักทั้งคู่เลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสายคล้องแบบยาวเลยค่ะ สำหรับสายยาวจะมีที่สำหรับใส่ห้อยโทรศัพท์มือถือมาให้ด้วยนะคะ สำหรับน้อง Secret ปอยว่าสีนี้น่าจะเข้ากับน้องดีค่ะ เป็นหลากสีนะคะ ปอยเอาน้องกระต่ายอันนี้ออกดีกว่าค่ะ ลองห้อยด้านข้างดูนะคะ นี่ค่ะ ใส่สายคล้องแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ดูน่ารักดีมากเลยค่ะ เอาน้องไปแขวนกระเป๋าได้นะคะ แล้วก็แบบยาวอันนี้สามารถใช้เป็นสายสะพายข้างได้เลยค่ะ เวลาอยากจะพาน้องไปเที่ยวนะคะ ก็ใส่สายยาวแบบนี้สะพายน้องไปด้วยได้เลย ทีนี้อันนี้เดี๋ยวปอยจะลองเอามาใส่โทรศัพท์มือถือแล้วก็ห้อยสายคล้องดูนะคะ นี่ค่ะ ถ้าจะห้อยกับโทรศัพท์มือถือก็ให้ใช้แผ่นนี้ใส่ไว้ที่เคสนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ตัวมือถือลงไปค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้มีที่ห้อยออกมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่สายคล้องลงไปแบบนี้ดูน่ารักดีเลยค่ะ มีสายคล้องแล้วก็จับถนัดถือถนัดดีนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ